พวกมึงจำไว้นะ ห้ามทำร้ายเฉลย
พระเจ้าสังขทัตคุมรีพลออกปล้นชิงเสบียงจากราษฎรและได้กวาดต้อนเฉลยมาเป็นจำนวนมากตามพระบัญชาจากพระมหาอุปราชมังกยอชวา
เจ้าพี่ เจ้าพี่อย่าทิ้งข้านะ ข้ากลัว
ใครมาปล้นค่ายเราพ่อครู
คงเป็นไพร่พลของกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าค่ะ
และไอ้สังฆทัตน่ะ
ก็พระอุปราชทรงใช้ให้ไปปล้นราษฎรเพื่อหาเสบียงไงพระเจ้าค่ะ
พ่อครู นำรีพลออกต้านศึกข้านี้ก่อน
เร็ว พระเจ้าค่ะ
หนูดี ไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่ที่นี่แล้ว
ผู้ใดยิงปืนวะ
หามีผู้ใดไม่พะยะค่ะ
ทั้งหมดตามข้ามาที่เหลือคุมเฉลยกับค่าย ไป
ไป
สมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระราชบัญชาให้พระยาชัยบูรณ์คุมพลขุนทหารกล้าลอบปล้นค่ายทัพหงสวดีของพระมหาอุปราชมังกยอชวาให้ย่อยยับมากที่สุดตามกลศึกพระยาชัยบูรณ์พร้อมขุนทหารกล้าเข้าต่อตีรีพลทัพหงสวดีเป็นสามารถและได้สังหารรีพลทัพหงสวดีเป็นจำนวนมากโดยวรีพลทัพหงสวดีไม่รู้ตัวว่าจะถูกปล้นค่าย
ดาบน้ำพี ต้องตีหมื่นคอนโดนไฟร้อนสุมเผาหันพัง ลาดน้ำเย็นร้อยรวมพลัง เติมความขลังเสกคาถาเวทมนต์
ในครานั้นเมื่อพระเจ้าสังขทัตยกพลมาช่วยรีพลทัพหงสาวดีที่ต่อตีอยู่กับพระยาชัยบูรณ์และขุนฐานกล้าพระยาชัยบูรณ์เห็นว่าสร้างความย่อยยับแก่ทัพหงสาวดีมากพอจึงสั่งขุนฐานกล้าล่าถอยตามกลศึก
เฮ้ยพวกเราถอยก่อนเว้ย ถอยไป
ไปด้วยความกล้าหาญและองอาจเอกราชคือจากยุทธหัตถี